เห็นความกาปันแล้วรักไม่ลง
เขา งงเสียเมื่อไรเพราะคนสูงใหญ่มันดังเสา ทอง
คงคิดว่าสวยดังหง
ห้องมีห้องใจมาลองซบตักสักวัน
ไม่ดอกกระถินละหอมกลิ่นละรวย
พอดาวทั้งพวยสวยตายแล้วแน่เที่ยวกันนะตากะตี
ไม่มีคนมาไฟฝันละเมอทุกวันแอบรักฉันเขาหรือไง
คืนรักคนรวนเรพระเอกลิเกหลายใจ
ปากเหมือนตะไคร้
เอาไว้ตัดลิ้นชายเล่น
ดอกสโนบ้านนา
ไป
หน้าตาเหมือนถ้วยก็คิดว่าสวยเด่น
อย่ามาย่อเย้าแล้วพูดกระเดาบานเย็น
แม่ผู้หญิงจอมทะเล
ผู้ชายจากคน
โอ้โห
ตบจริงๆเลยเนี่ย
ผู้หญิงอะไรเราสู้สาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายแทนที่จะขอบอกขอบใจสักคำก็หามีไม่
หยุดว่าเดี๋ยวนี้นะ
คุณไม่มีปูยาย่าสอนสำหรับผู้หญิงคุณไม่มีเลย
จะมากไปแล้วนะ โอ้โห ทำจริงเหรอ
เบาๆ
ใครเขาจ้างมาช่วยแล้ว
ไม่ดอกสโนบานเช้า
พอดอกกระดาวบานตอนเย็น
ผู้หญิงอะไรแม่ช่างน่าทะเรน
ก็อยากมาหน้าเป็นกับเขาก่อนทำไมกัน
มองความสวยตลอดวัน
อ๋อ
เห็นความกาปันแล้วรักไม่ลง
เขาเงา เสียเมื่อไรเพราะคนสูงใหญ่มันดังเสา ทอง
ก็คิดว่าสวยนักโห
ห้องไม่ห้องใจมาลองซบตักสักวัน
ไม่ดอกกระทิงละหอมกลิ่นละรวย
พอดอกทั้งพวยสวยตายแล้วนะคิ้วกระน้ำตากะตี
มีคนมาไฟฟัน
นะ
ละเมอทุกวันแอบรักฉันเขาหรือไง
คืนรักคนรวนเรเพลงเกหลายใจ
ปากเหมือนตะไคร้
เอาไว้ตัดลิ้นชายเล่น
ดอกสโนบ้านนา หน้าตาเหมือนมวยก็คิดว่าสวยเด่น
อย่ามายั่วเย้าแล้วพูดกระเดาบานเย็น
ผู้หญิงจอมทะเล
ดูผักดิ อยากแหยง
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ทำไร ทำไร
ทำท่าเหมือนขยักขยงเราเหลือเกิน
เขาไม่ได้ขยะแขยงเขารังเกียจ
ผู้หญิงจอมทะเรน
หยุดว่าเดี๋ยวนี้นะ
ผู้หญิงจอมทะเรน
ไอ้พี่แจ๊คจอมตัว
ผู้หญิงอะไร